สวัสดีครับ ผมสยามเอี่ยมวิชัยฤทธิ์ครับวันนี้ผมก็มาที่กำแพงเพชรก็มีเจอ หน้าเก่าๆหายไปหลายคน นะครับ ก็ใจหายเหมือนกันครับ แต่ก็ยังมีคนเก่าๆหลายคนเจอกันดีใจนะครับ ก็แสดงว่าอาชีพการถ่ายภาพเราเนี่ยมันไม่จนตอกนะครับ ถ้าเรารู้จักพัฒนาตนเองนะครับ ปรับปรุงตนเอง นอกจากปรับปรุงตัวแล้วยังไม่พอเราต้องปรับปรุงร้านของเราด้วยครับ เราเนี่ยไม่ใช่เป็นธุรกิจหากินฮะ มันเป็นศิลปะหากินฮะ มันแฝงด้วยศิลปะ คนถ่ายรูปนี้ต้องมีใจรักเป็นงานศิลปะนะครับ มันไม่ใช่ว่าทำธุรกิจอย่างเดียว มันต้องบวกศิลปะด้วย คุณต้องมีหัวศิลปะด้วย คุณต้องศึกษาธุรกิจ แล้วก็ศึกษาเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบของภาพนี่เป็นเรื่องของสำคัญมากครับ แล้วก็เรื่องของศาสตร์และศิลป์และก็เรื่องของการตกแต่งฮะหน้าร้านนี่สำคัญมากนะครับ เข้าร้านเยอะๆคุณก็ต้องโชว์รูปเยอะๆครับ ถ้าคุณโชว์รูปน้อยๆเล็ก ๆ คนก็น้อยๆเล็ก ๆ เข้า ถ้าคุณโชว์รูปใหญ่ๆเยอะๆคนใหญ่ๆเยอะๆก็เข้าครับ มีแค่นี้เองครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ